อ่าคุณแม่ครับนอกจากจะมีลูกเป็นพระเอกของเมืองไทยแล้วยังมีลูกกตัญญูด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะ ภูมิใจ ที่ลูกเป็นได้ได้รางวัลนี้
แล้วคุณแม่กตัญเอ้ยคุณลูกกตัญญูขนาดไหนคะคุณแม่ มันแบบ
<laughs> กตัญญูระระดับหนึ่งอะค่ะ
ดูแลยังไงบ้างคะคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยไหม
ระดับหนึ่ง ก็คอยถามแม่ทานข้าวยังแม่กินข้าวยัง
อืม
คอยคอยเป็นห่วง
ครับ
คอยถามอะค่ะ
ครับตอนนี้ทุกวันนี้คุณแม่ยังมีอะไรเรื่องห่วง
ห่วง
บอยอยู่ไหมครับ
ก็ก็จะห่วงตาม แม่ห่วงลูก
ครับ
ปกติเนี่ยค่ะแต่
มีเรื่องไหนพิเศษไหมคะ
พิเศษเหรอ ถ้าเรื่องอื่นคงไม่ค่อยห่วงบอยแล้ว เพราะว่าเขาจะบริหารชีวิตเขาได้ได้เองแล้วอะ
อ๋อมีมาติดพันเยอะไหมครับคุณแม่
<laughs> อันนี้ความลับเลยไม่ยอมบอก ไม่ยอมบอกเรา
ครับ ถามลูกบ้างคุณแม่ดีเด่นขนาดนี้มีแบบอย่างคุณแม่มาใช้บ้าง
ครับ เยอะครับความจริงก็พูดจริงๆเลยทุกอย่างที่ผมได้มาก็คือมาจากแม่ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ ทัศนคติในการทำงานการใช้ชีวิตในสังคมหรือว่าความคิดทุกๆอย่างครับ ก็ทุกอย่างก็ได้มาจากแม่เกือบทั้งหมดเลยครับ
ประทับใจตรงไหนคุณแม่ที่สุด
ก็ แม่ผมเป็นแม่ที่เก่งที่สุดในโลกครับผมครับ
บอยกตัญญูยังไงครับที่กตัญเอ่อแสดงความกตัญญูของพี่บอย กับคุณแม่
อืม ต้องถามแม่
ก็แค่เหมือนบอยห่วงใยแม่เนี่ย
อืม
ก็เราก็รู้สึกเราอุ่นใจแล้วอะ
ครับอืมอืม
แล้ววันแม่ปีนี้พี่บอยจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
เพิ่งคุยกันเมื่อกี้เอง
ว่าไปกินอะไรดี
ว่าไปกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็บอกก็กินด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวดูก่อนครับ พอดีไม่รู้ว่าวันนั้นคนจะเยอะกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวหาเวลาไปครับ
ปกติจะมีดอกมะลิมีพวงมาลัยอะไรอย่างนี้ให้ไหมครับ
มีมีมีทุกปี
มีครับ มีทุกปีก็เหมือนกับว่าแชร์เงินกับน้องๆครับ ที่บ้านก็คือน้องชายอีกสองคน ความจริงก็คือไม่ใช่อะไรที่แบบใช้เงินอะไรมากมาย แต่ว่าก็อยากให้เป็นอะไรที่ให้กับแม่ร่วมกันนะครับ